ดิ
ฮัลโหล
ให้ไวเลย
พี่เปามาแล้วครับ
ว่า
พี่ตอนอยู่
ว่าแค่เจ็ด
เพราะว่าพี่ต้องรีบไปเซต
รอพี่เก็บแป๊บนึงพี่
ไม่มันคุยไม่ได้นะ
รีบไปเซตเหลืออะไรก็รีบเถอะพี่อยากจะอะไรเข้าชนะอะไรก็อะไรแล้วแต่
เอาอะไรอ่ะ
คุยก่อนไม่ก็เมื่อกี้พี่เปาก็โทรหาผมนี่ถูกไหมล่ะ
คุยมันคุยได้แต่เลื่อนตีไหมล่ะเลื่อนตีได้ไหมล่ะอย่างนั้นน่ะถ้าเลื่อนตีได้เอาจะคุยเพราะมันแข่งกับเวลาพี่ต้องไปเอาคนเข้าแก๊งนี่มันโดนใบเอาไงอ่ะเลื่อน
เลื่อนตีเลื่อนตีเลื่อนตีฮัลโหลซอ
ฮัลโหล
เบลล่าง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 เบล
มันตีได้ตอนไหนพี่เกตแป๊บนึงแป๊บนึงถามก่อนเลยมันตีได้ตอนไหน
พี่ไปเซ็ตอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อยู่นี่พี่จะกลัวเรื่องตีเลยผมไม่ได้โฟกัสเรื่องตีแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่า
คืองี้น้องเอาไงก็คือน้องมันโดนเรียกไปแล้วสองคน
คืออะไรพี่
คือตอนตั้งแต่ที่พี่เกตพูดได้ฟังก่อนอันนี้ก็คือเรื่องของ
ที่เราคุยกัน
คุยกับรามอ่ะที่ตอนนั้นเราคุยกับที่เราคุยกันอ่ะกับพี่เกตอ่ะ
กูคุยกับพี่เกตไปแล้ว
พี่คุยว่าไง
เดี๋ยวคุยก็มีอะไรคุยกันก่อนไงถูกไหม
ใช่ใช่
อันนี้มันคืออะไรอ่ะผมก็งงไงอะไรจะโดนใบ
ก็คือน้องอ่ะสองคนมันโดนเรียกไปแล้วตอนเนี้ยพี่ไม่รู้เหมือนกันยังไงมันไม่เหมือนที่คุยไว้ไงที่เราคุยกันไว้ใช่ปะล่ะพี่ก็เลยอยาก
ก็ใช่อันนั้นอ่ะผมไม่รู้ผมบอกไปแล้วว่ามีอะไรอ่ะบอกกันก่อนเดี๋ยวผมตัดสินเองผมบอกน้องในแก๊งไปแล้วอันนั้นเขาเรียกไปทำอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลยพูดได้ไหมถ้าพูดไม่ได้ผมจะปิดเสียง
คือมันพูดได้พี่มันก็เป็นเรื่องของไอ้รามถูกไหมล่ะ
กูก็ยังไม่รู้เลย
ไอ้รามมันก็โดนแบนไปแล้วไม่ใช่หรออ๋อมาคุยเรื่องไอ้รามถูกไหมพี่
ไม่ใช่มันก็คือทั้งหมดนะตอนเนี้ย
คือเรื่องอะไรพี่พูดอะไรแบบให้พี่เข้าใจหน่อยคือมันคือเรื่องอะไรหรือว่าพูดไม่ได้พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ข้างนอกได้ไหม
รอแป๊บ
อ่ะไอ้เขือมันนี่ปิดเสียงได้ไหมจะปิดเสียงไหมปิดเสียงนะ
โอเคปิดเสียงครับพี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่เปาแฝดพี่อะพี่
ทั้งหมดเท่าไหร่150,000ใช่ไหม
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
พี่เปาไง
ผมชื่อ
อุ้ยตายเขียวเหมือนกัน
เอ้ยมึงใครเนี่ย
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยครับพี่
มึงสิเหมือนกูมึงกูต้องถามมึงไงทำไมมึงเหมือนกู
น้องชายเจ็ดเท่าไหร่นะ150,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไงได้ไง
ไม่กูต้อง
เลข277ครับ
กูต้องถามมึงสิไม่ใช่มึงถามกูว่าทำไมหน้าเหมือนกันกูต้องถามทำไมมึงเหมือนกู
เลข1121ครับ121พี่เปามีEXP ไหมพี่
ไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว โอ้
ประมาณว่าถ้ามีอะไรอ่ะ ต่อไปเนี้ย คุยกันก่อน
ตอนกับพี่คุยกัน
แล้วแล้วผมก็เลยบอกแล้วมันก็มีอีกวรรคไออีกตอนนึงก็คือที่หมายถึงว่าเรื่องเก่าๆอ่ะ เราจะไม่ยกขึ้นมานี่กันแต่ตอนเนี้ยคือมันไม่มันลามไปถึงเรื่องเก่าๆแล้วนะที่ไปถามน้องในแก๊งพี่อ่ะคือหมายถึงว่ามันอยากจะเล่นลากเลือดกันอีกแล้วใช่ไหมที่ผมแค่ถามแค่นั้นเองเพราะว่าพี่คุยกับพี่เกตแล้วอ่ะพี่ก็รู้เพราะตอนนั้นพี่ก็คุยกับพี่เกตถูกไหมล่ะ
อันนั้นอ่ะพี่รู้ อันไหนพี่ตอบว่าพี่รู้อ่ะพี่รู้
พี่ตอนก็รู้เนี่ยว่าที่พี่ขอกับพี่เกตไว้ก็คือเรื่องเก่าๆมันก็มี แต่ว่ามันก็ให้เราให้มันจบกันถูกไหมล่ะ
ไม่เรื่องเก่าๆคือเรื่องอะไรพี่พูดมาเลยดีกว่ามั้ย
ไม่ก็คือที่คุยกันกับที่คุยก็คือจะไม่เล่นเล่นบายการไม่ว่าอะไรก็ตาม คือพี่คุยกับตอนเรียบร้อยแล้ว
มีอะไร คุยก่อนเพราะคุยกันเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้
ใช่ ก็คุยเราไม่อยากให้มันมีปัญหา
ถ้ามันผิดอะไรอ่ะค่อยหลังมาจบค่อยมาคุย
คุยกันลอง
แต่อันนี้ไอ้ตั้มบอกว่าเรื่องเก่าๆคืออะไร
ไม่แล้วอย่างนั้นทำไมไอฮอนถึงมันโดนอ่ะพี่
ไอฮอนมัน story ล่าสุดหรือเปล่าเฮ้ยมันเล่น real time นะเว้ย
ก็ใช่ไงพี่ก็มัน real time ไง
ที่คุยกันอยู่คือเรื่องอะไรเรื่องเก่าๆที่จะโยนกันมาเล่นใช่ไหม
มันเก่ามันคือเรื่องไหนอะพี่ถ้าพี่
ไปถามในแก๊งเขือว่าตอนนี้แก๊งเขือทำอะไรอยู่อ่ะอ่ะ
รู้ หมายถึงเรื่องไหนอะพี่
ไม่รู้
เรื่องบักมี่เหรอ
เขือไปถาม
ก็งงไงว่าตอนแรก
มีใครบ้างล่ะพี่ไม่รู้
อะไรอ่ะอย่าง
ไม่เรื่องบักมี่ใช่ไหม
อ่าใช่มีหนึ่งในนั้นคือมีมี่
อ่ะแล้วมันเก่าตรงไหนพี่ถ้าเรื่องบักมี่
ไม่รู้มี่ของมี่ไม่รู้มันมีไอเมโลอะ
เมโลคือเรื่องอะไรแต่ผมไม่รู้ผมรู้แค่เรื่องบักมี่
ใช่ไงก็
เพราะว่าเรื่องบักมี่ไม่ได้เก่าเลย
ก็เลย
เรื่องบักมี่ก็ล่าสุดเหมือนกันที่ผมรู้คือเรื่องเดียวคือเรื่องบักมี่
จะเล่นเรื่องเก่าๆถูกไหมก็เลยถามเนี่ยเพราะมันไม่ได้มีมี่
บักมี่ก็คือเหมือนฮอนเลยที่ผมรู้แค่เรื่องเดียว ก็ทนายเหมือนกัน ก็เรื่องเดียวกันถูกไหม
ไอมี่โอเค ถ้ามีของมี่เรื่องอะไรก็คือว่าไปตามนั้น แต่ว่าของพวกเมโลหรืออะไรพวกเนี้ย
ของเมโลผมไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้
ที่จะยกมา
ไม่ได้ยก
เมโลคืออะไร
เมโลยังไม่รู้เลย
มันทำอะไรมันทำอะไรอะไอเมโลอะ
ไอยผมจะตอนเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันก็คนในแก๊งพี่อะมันทำอะไรล่ะ
ก็กูถามไปแล้วมันไม่มีใครตอบกูเลย
เออก็แล้วผมจะรู้ได้ไงอะ
เออก็มึงถามเอ้าก็มึง
ผมก็ต้องมาถามพี่ไหมล่ะมันเป็นคนในแก๊งพี่ที่มาแจ้งนะ
กูรู้แล้วว่ามันเป็นคนในแก๊งแต่กูไม่รู้ มันแจ้งเรื่องอะไร
เอางี้งั้นก็ไม่เป็นไรพี่ ถ้ามันคุยกันแบบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็แล้วแต่พี่อะ ก็เดี๋ยวรอมันขึ้นมาแค่นั้นนี้ว่ามันจะเป็นแบบอันไหนบ้าง
ไม่เรื่องบักมี่รู้อย่างเดียวแต่เมโลไม่รู้
อ่ะแล้วพี่จำไม่ได้ตอนที่ได้ไปคุยมันมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะพี่จำไม่ได้เลยเหรออ่ะ
ไม่
ให้ผมพูดชื่อได้ไหมอ่ะผู้พี่เฟรมอ่ะหรืออะไร
คืออะไร
อ่ะเอองั้นช่างแม่งงั้นอ่ะจบพี่แจ้งไม่รู้ก็ช่างแม่งงั้นอ่ะ
เอาพี่ยังไม่มีใครคุยเรื่องเมโลอะไรเลยนะ
พี่เกณฑ์เรื่องไอเมโลนี่คือ
ยังไม่รู้เลย
ไอเมโลนี่ไม่มีนะ
มันไปทำอะไรอ่ะ
เมโลไม่มีนะ
ไอ้บักมี่อ่ะผมเพิ่งได้ยินจากปากไอ้เขือเนี่ยคืออะไรเขือไปไอเมโลไอบักมี่มันไปทำอะไร
ก็บักมี่ก็สไนไงเหมือนคดีเดียวกับพรเลย
พี่พอพี่เกตไปให้มันถูกให้มัน
เล่นอะไรยังไง
ไม่ให้มันว่าไปตาม
ใครไปแจ้งอ่ะ
ช่างมัน
แป๊บนึง
ก็เรียวไทม์เหมือนที่พี่ตั้มพูดไงเรื่องบักมี่อ่ะ
เออ มันถ้ามันผิดกฎอย่างนั้นนะถ้าฮอนโดนไปอ่ะก็มันก็ไปแจ้งคืนอย่างนั้นมันก็เสมอกัน
กูได้ยินพีมา10 อัน
อ่ะแล้วไอ้เมโลคือใครอ่ะ
เมโลผมไม่รู้เลยเรื่อง
คนในแก๊งเขาแต่ไม่มีใครรู้จริงๆเรื่อง
เมโลอ่ะไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่บักมี่ไอ้เขือรู้ว่าเรื่องอะไร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โกสวัสดีครับพี่ชายพี่
สวัสดีครับอะไรนะครับไม่มีกระสุน
มี
ตอนเปิดกระสุนหน่อยดิ
พี่สว่านไหมพี่โก
กระสุนไม่มีแล้วกระสุนไม่มีแล้ว
ไอ้ตามน้องยังไงเนี่ย
เป็นว่าเล่นไม่มีแล้ว
จะขาย ไม่ได้เนาะ
ผมยังไม่มี